นี่ก็เป็นแปลงของเราอีกเป็นแปลงเกษตร
ครับ
จะเป็นเกษตรอินทรีย์นะก็จะทำการแบบทฤษฎีใหม่มีผสมผสานกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวการเลี้ยงปลาปลูกพืชผักทำสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวนี่แหละครับ ความพิเศษของที่นี่เป็นยังไง
ข้าวที่ของเราความพิเศษเนี่ยก็คือเราทำนาแบบคล้ายๆเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ใช้วิธีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของใช้อินทรีย์ด้วยแล้วก็ใช้ในเรื่องของระบบนิเวศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าการที่เราใช้ระบบนิเวศเข้ามาควบคุมแมลงเนี่ยมันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำแล้วได้อย่างยั่งยืน นะครับ
เป็นยังไงครับ ระบบนิเวศเข้ามาควบคุมแมลงเนี่ย
คือณวันนี้ที่เรามองเนี่ยเรามองดูว่าไอ้ไอ้ตัวที่เป็นศัตรูของข้าวเนี่ยที่ชาวนาพบอยู่บ่อยๆก็คือเพี้ยกระโดด
เพี้ยลงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ขายทิ้งหมด
เนี่ยมันจะแก้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้ตัวเพี้ยกระโดดเนี่ยถ้าเรามาใช้ยาฆ่าแมลงฆ่ามันเนี่ยผลผลเสียหายนี่มันเยอะก็คือสารตกค้างมันจะเยอะแต่ถ้าเราไปสร้างไปสร้างศัตรู ให้มากินเพี้ยกระโดดอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะช่วยในระบบได้อย่างเช่นแมลงหลายๆอย่างอย่างเช่น ตัวห้ามตัวเบียนต่างๆเนี่ยเข้ามาแม้แต่ไข่ไข่เพี้ยเนี่ยปลาก็เป็นอาหารของปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งก็เราจะไม่ทำนาตามใจเพี้ยไง
อืม
เพราะว่าโดยนิสัยของของเพี้ยกระโดดเนี่ยหนึ่งคือเขาชอบชอบข้าว ที่ปลูกแบบหนาแน่น
ครับ
นะสองก็คือชอบข้าวที่ต้นอวบๆใบใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็มาเปลี่ยนวิธีการเอาถ้าคุณชอบต้นอวบๆฉันไม่ทำต้นอวบให้คุณกินทำต้นแข็งๆให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอาคุณชอบข้าวหนาๆฉันก็ทำข้าวแบบบางๆหน่อย เนี่ยแต่ได้ปริมาณได้เท่ากันฮะแล้วเราอย่างนี้ก็คือเป็นการขัดขวางในเรื่องของ อ่าสิ่งที่เขาชอบอ่ะมันก็จะทำให้ลดลดลดจำนวนลง กระเบื้องเก่าที่เราซื้อมาเพราะฉะนั้นกระเบื้องเก่าเนี่ยก็ราคาประมาณแผ่นละสิบบาทเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรเนี่ยถ้าคิดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจจริงๆเลยเนี่ยถ้าการทำนาหนึ่งก็คือถ้าเราตัดสินใจเอากระเบื้องล้อมเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยพันหกร้อยบาท เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบแผ่นนะต่อไร่นะไอ้พันหกร้อยบาทเนี่ยถ้าเรามองดูหูทำนาได้สิบปีนะสิบปีทำได้สามสิบครั้งเพราะนั้นเอาแค่ป้องกันหนูไม่ไปกินข้าวของเราเสียหายเนี่ยมันก็เกินคุ้มแล้ว แต่พอเราล้อมกระเบื้องปุ๊บเนี่ย ข้อดีของมันอีกอย่างคือเมื่อเราปล่อยปลาปล่อยกบลงไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นการที่ไม่ให้กบหรือปลานี่ออกมาข้างนอกได้ มันต้องดูจุดประสงค์ก่อนว่าเราจะเลี้ยงปลาไว้ในนาข้าวเพื่ออะไรเพื่อให้ไป กำจัดเรื่องของแมลงหรือไข่เพี้ยต่างๆใช่ไหม อย่าให้อาหารโดยเด็ดขาด นะให้ปลาเนี่ยหิว ถ้าเขาหิวเขาก็ต้องหาอาหารที่อยู่ในนี้เพราะนั้นในในน้ำเนี่ยมันจะมีพวกแพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสัตว์แม้กระทั่งในเรื่องของแมลงต่างๆที่มารบกวนข้าวเราเนี่ยมันก็เป็นอาหารของปลาอยู่ดีนะปลาก็ต้องหากิน แต่เพียงแต่ว่าเราต้อง ต้องกะปริมาณในที่พอสมควร อย่าปล่อยปลามากจนเกินไปจนกระทั่งเขาไม่มีอะไรกินเลยปลาก็จะตายซะเปล่าๆเวลาปล่อยปลาเนี่ยต้องคำนึงถึงว่า เป็นปลาที่ลักษณะเขาสามารถเข้าไปหาอาหารใน ในในแปลงนาของเราได้ นะเพราะว่าเดี๋ยวมีเกิดมีคนไปคิดจะไปเลี้ยงปลาสวายอยู่ในนาข้าวมันคงไม่เหมาะ ตัววิธีการการเลี้ยงปลานี่ก็คือปล่อยปลาเข้าไปในนาปกติเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าในนาข้าวเนี่ยในในบางครั้งเนี่ย น้ำอาจจะร้อนมากในช่วงกลางวันปลาบางชนิดเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้ดังนั้นวิธีการก็คือจะต้องขุดขุดเป็นร่องเล็กๆนะฮะอาจจะกว้างสัก สองถึงสาม เมตรยาวสักสิบเมตร ตรงมุมนานะหรือหัวนาก็แล้วแต่และความลึกก็ประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนนะเพื่อให้มันมีบริเวณที่น้ำลึกน้ำจะได้เย็นปลาเนี่ยในช่วงแดดร้อนๆจัดเนี่ยเขาอาจจะมาหลบเนี่ยเหมือนที่เราเห็นอยู่นี่นะเนี่ยขนาดนี้ปลาเขาก็เข้ามาหลบนะแต่ในช่วงที่อากาศเย็นกลางคืนเนี่ยปลาก็จะขึ้นไปหาอาหารกินในทุ่งนานะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะเลี้ยงปลาในนาข้าวเนี่ยให้ให้อยู่รอดได้นะครับโดยที่ปลาไม่ไปถูกน้ำร้อนตายเสียก่อน แล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยเราก็สามารถที่จะไล่ปลาในนาทั้งหมดมารวมอยู่ที่เดียว นั่นหมายความว่าเราต้องลดระดับน้ำลงเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำในนาเนี่ยให้เหลือแห้งหรือปริมาณน้อยที่สุด